7วิธีเช็คว่าแฟนของคุณกำลังคบซ้อนนะคะ ที่ครูเกตเอาความรู้นี้มาให้ก็คือ ให้เรารู้ว่าคนที่เราอยู่ด้วยเขาไม่จริงจังหรือซีเรียสกับเรานั่นเอง หรือว่าบางทีเนี่ยมันทำให้คุณเสียเวลานะคะ บางคน ให้กายไปด้วยอะกลับไปกันใหญ่เลยนะคะ เสียเวลาเสียเงินเสียอนาคตเอาง่ายๆ เพราะว่าอะไร ถ้าเกิดเขาคบซ้อนคุณก็ไม่มีอนาคตนะ เพราะว่าเขาโฟกัสหลายคน เขาไม่โฟกัสที่คุณคนเดียว ทีนี้เสียเวลามากถ้าเกิดคุณจะต้องดิวอยู่กับคนแบบนี้ เพราะฉะนั้นให้ทันเกมอย่าตกเป็นเหยื่อกับความสัมพันธ์รูปแบบนี้นะคะ อันแรกก็คือคนที่ตัดสายคุณทิ้งเวลาคุณโทรหา ครูเกตให้คุณสังเกตให้มันเป็น pattern เดิมแบบซ้ำๆซ้ำๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยแค่ครั้งเดียวตัดสายทิ้งแล้วเขาจะคบซ้อนแล้วไม่ใช่ ครูเกตหมายถึงว่าสมมุติคุณนัดเจอกัน ตอนนัดเจอเนี่ยดีมาก พูดดีนะคะ คิดถึงนู่นนี่นั่นเอาใจสารพัด แต่พอลับหลังหรือว่าคุณเลิก จบนัดนั้นแล้วนะคะ แล้วก็กลับบ้านแยกย้ายกัน คุณโทรหาก็ไม่รับสายคุณเลยก็ตัดสายทิ้งอ่ะ โทรไปกี่ครั้งก็ตัดสายทิ้งอ่ะ โดยเฉพาะกลางค่ำกลางคืนก็ตัดสายทิ้ง <laughs> อันเนี้ย เราจะต้อง เฮ้ยฉุกคิดสักนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมอ่ะค่ำๆก็ตัดสายทิ้งเป็นเพราะอะไรนะคะ เราจะต้องไม่เข้าข้างเขานะ อันเนี้ยคุณต้องใช้เซนส์ของคุณเยอะๆ ถ้าเกิดอยู่แพทเทิร์นเนี้ยเป็นประจำ อันนั้นมีโอกาสสูงที่เขาจะอยู่กับคนอื่นนะคะ หรือเขาอาจจะไม่ค่อยปลื้มคุณหรือไม่ค่อยชอบคุณหรือไม่ค่อยอยากคุยกับคุณแล้วอะไรเงี้ยอันนั้นก็ว่าไป แต่ถ้าเกิดเป็นเคสที่ตัดสายทิ้ง ก็จะต้องไม่มีการนัดครั้งต่อไปนะ ก็คือเธอไม่ชอบฉันก็คือจบถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่า อ้าวตัดสายทิ้ง แต่ก็ยังนัดเจอปกติอีก อันนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้เล่นเกมนะคะ อย่าไปต่อความสัมพันธ์ลักษณะแบบนี้ ต่อมาข้อที่2นะคะ ลบประวัติการโทรหรือข้อความออกหมดเลย อันนี้สำหรับคนที่แฟนให้ดูโทรศัพท์ได้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งดูไปดูไปไถมาไถไปประวัติการโทรหายหมดเลยอ่ะ ประวัติการแชทหายหมดเลยอ่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น10วันไม่ใช่กับใครเลย <laughs> ไอ้อันนั้นก็แสดงว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ แปลกไปถูกไหม จากที่เดิมก็ฉันก็เห็นนี่ว่าเธอคุยกับใครอยู่บ้าง ล่าสุดก็เพิ่งเที่ยงที่ผ่านมาเองนี่อะไรอย่างเงี้ย เอาจู่ๆหายไปเลยเป็นเดือนประวัติหายหมดเกลี้ยงเลยไม่คุยกับใครเลย อันนั้นก็คือแปลก มันจะเป็นไปได้ไงที่คนคนหนึ่งจะไม่คุยกับใครเลยมาเป็นเวลา7วัน10วันถูกไหมคะ <laughs> อันนี้สำหรับคนที่คือให้ดูมือถือกันเป็นประจำนะ แต่ถ้าเขาไม่ได้ให้ดูโทรศัพท์ก็อย่าไปยุ่มย่ามนะคะ เพราะว่าถือเป็นมารยาทที่สำคัญมากๆ ข้อที่3ค่ะ หวงโทรศัพท์มาก อาการหวงโทรศัพท์อะมันเป็นอะไรที่น่าขำเหมือนกันนะสำหรับคนที่เขากำลังคบซ้อนอะเขาจะเล่นเหมือนเด็กอะนะคะ คือถ้าคุณเห็นแล้วคุณจะรู้เลยว่ามันแปลก <laughs> มันผิดปกติ มันไม่ใช่ธรรมชาติของเธอ แต่ว่าคุณจะสังเกตไต่พวกนี้ได้อะก็ต่อเมื่อคุณ เห็นว่า pattern ที่เขาเป็นมันแปลกไป คือเดิมเขาไม่ได้เป็นแบบนี้ แล้วจู่ๆมาเป็นแบบแปลกๆอ่ะ อันนั้นเราก็จะจับไตได้ตาม sense ของเราที่เราอยู่ด้วยกันทุกวันถูกไหม เช่น จากที่ไม่เคยใส่รหัส ก็มาใส่รหัสซะงั้นอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่คุณก็ไม่ได้ไปยุ่งยากอะไรกับเขานะ กับมือถือเขาอะหรือว่าออกไปรดน้ำต้นไม้จากที่เคยตั้งโทรศัพท์ไว้เอาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยจุดแบบคือมันแปลกไปอะหรือว่าโทรศัพท์ไม่มีเสียงเลย เงียบกริบปิดเสียงทุกแบบปิดสั่นด้วยปิดหมดเลย <laughs> คือประมาณว่าขออยู่ในที่ลับอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็แปลก คือถ้าเกิดเขาไม่ได้เป็นแบบนี้มาก่อนอะนะคะ ถือว่าแปลกจู่ๆแล้วมาเป็นอะมันแปลก หรือ โทรศัพท์ไม่เคยห่างเลย อยู่กับตัวตลอดเวลาอะไรเงี้ย อันนั้นก็ถือว่าแปลกเหมือนกัน ถ้าเขาไม่ได้มีธุรกิจที่จะต้องติดต่อกับลูกค้าตลอดเวลา 24 ชั่วโมง บางทีมันต้องมีจังหวะที่วางไว้บ้างถูกไหม อันนี้เราก็ต้องสังเกตเอาเองตามบริบทของแต่ละคู่นะคะ มั่นใจว่าแต่ละคู่จะไม่ค่อยเหมือนกันหรอก มันจะมีอะไรที่ตลกตลกให้คุณได้ดู ข้อที่ 4 สมมุติว่า เขาตัดสายคุณทิ้งบ่อยใช่ไหม แล้วจู่ๆคุณก็เริ่มตั้งคำถามแล้ว ว่าทำไมตัดสายทิ้งบ่อยจังเลยอะคะอะไรเงี้ย มันมีโอกาสได้คุยใช่ปะ เขาโมโหนะ มุกของเขาก็จะแบบทำฟึดฟัดฟึดฟัดอะไรอย่างเงี้ยมันว่าอย่าเข้าประเด็นนี้ได้ไหม <laughs> ตอบไม่ถูกไม่ได้เตรียมมา อันนั้นก็เป็นอีก วิธีหนึ่งที่ใช้สังเกตได้ คือถ้าไม่มีอะไรในกอไผ่จะเล่าไงว่าอ๋อเมื่อคืนตัดสายทิ้งเพราะอะไรอะไรเงี้ย หรือเกิดอะไรขึ้นเขาทำอะไรอยู่ เขาก็จะสามารถเล่าได้เป็นเรื่องเป็นราว แต่ถ้าเกิดว่าเล่าไม่ได้อะส่วนใหญ่ จะเนียนด้วยการโมโหหรือเปลี่ยนเรื่องไปเลย เห็นไหมเคยเจอกันไหมคะ ข้อที่5ค่ะ ขออยู่คนเดียว ขอเวลาส่วนตัว ขอพื้นที่ส่วนตัว <laughs> คือคบกันมานานนานจู่ๆขออยู่คนเดียว ขอพื้นที่ส่วนตัว อันเนี้ยให้รู้ว่า มันมี something มีอะไรบางอย่างที่บอกคุณไม่หมด บอกคุณไม่ได้นะคะ คือถ้าเกิดคุณไม่มีปัญหากันมาแล้วอ่ะ อันนั้นก็ว่าไปอย่าง แต่ถ้าเกิดมีปัญหากันมา เริ่มงงแงงกันแล้วอ่ะ แล้วจู่ๆวันหนึ่งอ่ะ มาขอพื้นที่ส่วนตัว ไม่ให้คุณโทรไปช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ได้นะ โทรไม่ได้นะ ต้องการพื้นที่ส่วนตัว หรือว่าวันเนี้ยนัดเจอไม่ได้นะ พอดีต้องการพื้นที่ส่วนตัว นั่นน่ะ ช่วงเวลานั้นน่ะ อยู่ไหนทำอะไร <laughs> มีโอกาสคบซ้อนนะคะ หรือเขาอาจจะคบมาตั้งนานแล้ว แล้วคุณก็ไม่รู้นะ แต่มันอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะ เคสนี้บางคนเขาต้องการพื้นที่ส่วนตัวเพื่อที่จะไปพัฒนาตัวเอง แต่ว่าถ้าเขาไปพัฒนาตัวเอง คุณรู้ได้ไม่ยาก ถูกไหม เช่นบางคนไปเข้าคลาสสัมมนา คุณก็รู้ได้ไม่ยากว่ามีจริงหรือเปล่า หรือบางคนออกไปออกกำลังกาย ออกไปยิม คุณก็รู้ได้ไม่ยากนี่ว่าเขาไปตรงไหนบ้าง ไปจริงหรือเปล่า ใช่ไหมคะหรือเขาไปเรียนทำขนมคุณก็รู้ได้ไม่ยากว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดจู่ๆก็ขอ เวลาส่วนตัวขอพื้นที่ส่วนตัวขึ้นมาโดยที่คุณก็ไม่รู้ที่มาที่ไปว่าตกลงเขาไปไหนอันนี้แปลกนะจ๊ะข้อที่6ค่ะถามอนาคตไม่ได้เช่นแผนการในอนาคตที่คุณสองคนอาจจะมีร่วมกันถามไม่ได้ <laughs> ตอบไม่ได้นั่นเองเช่นสมมติคุณถามว่า น้อง plan ว่าจะย้ายมาอยู่กับพี่เมื่อไหร่หรือพี่คะพี่ plan จะย้ายมาอยู่กับหนูเมื่อไหร่หรือ plan จะไปหาพ่อแม่กันเมื่อไหร่ตอบไม่ได้นะคะเพราะว่าเอาแล้วจะเอายังไงล่ะกับอีกคนนึงที่ดิวอยู่อ่ะหรืออีกคน3 4 5อีกล่ะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยไม่ได้เลยมาถามเรื่องแบบนี้ไม่ได้อึดอัดมากที่จะตอบนะคะถ้าเกิดเราถามแผนการในอนาคตลักษณะแบบนี้ไม่ได้เลยนะหรือคุณไม่ได้คำตอบอะไรเลยก็ให้รู้ว่าเขาไม่ได้อยากซีเรียสกับความสัมพันธ์แต่ จะคบซ้อนหรือไม่นั้นก็ยังไม่รู้ใช่ไหมข้อนี้แต่มันเป็นองค์ประกอบนะคะในการที่พิจารณาว่าเขาไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวนะคะให้อีกข้อหนึ่งนะคะเขาจะนัดเจอคุณเฉพาะตอนที่เขาเคลียร์ทางว่างจ้ะ ถ้าเกิดคุณว่างแล้วนัดเจอเขาเขาจะไม่มีเวลาให้ เวลาไม่ตรงนะคะแต่ส่วนใหญ่เวลาที่ได้เจอกันนะคุณลองสังเกตจะเป็นเวลาที่เขาเคลียร์ทางมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าอยู่ pattern เนี้ยตลอดคือคุณต้องเป็นคนเสียสละให้เขาตลอดอะบางทีคุณต้องขาดงาน บางทีคุณต้องลาเจ้านายบางทีคุณต้องทิ้งธุรกิจของคุณไปอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่สนด้วยนะเรื่องของคุณแต่ฉันว่างแล้วมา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 อะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดูได้ว่า เอ้ยแล้วเวลาที่เหลือล่ะที่ผมว่างที่ฉันว่างล่ะทำไมคุณว่างไม่ตรงเลยมันแปลกจังเลยอะทำไมผมต้องรอให้คุณว่างก่อนทำไมพี่ต้องรอให้น้องว่างก่อนพี่ไม่เข้าใจเลยอะ หรือว่าในขณะที่เขาอาจจะ ติดอะไรอยู่ ที่บ้านของเขาที่ทำงานของเขาหรือในชีวิตของเขาอะนะ บางทีอะถ้าเกิดว่า เขาไม่ได้คบซ้อนเขาไม่ได้อะไรเนี่ยเขาก็จะอนุญาตให้คุณอะอ้าว มานั่งกินกาแฟสัก10 นาทีก็ได้นะหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้เนี่ยจะได้เห็นว่าวันๆเนี่ยทำอะไรบ้างคนเปิดเผยจะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเขาไม่เปิดเผยอ่ะคุณอย่าได้ล้ำเส้นเข้าไปเชียวนะเขาจะมีขอบเขตมีกำแพงกั้นอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งในกำแพงนั้นมันก็จะมักจะมีอะไรอยู่ในนั้นด้วยเสมอเหมือนกันนะคะ โอเคเป็นไง7ข้อนี้ใครเจอบ้างพิมพ์บอกครูเกตหน่อยว่าเจอข้อไหนบ้างหรือบางคนติ๊กถูกทุกข้อเลยค่ะ <laughs> แชร์ความรู้นี้ให้เพื่อนๆของพวกเราด้วยนะคะคลิปนี้ทำให้เป็นความรู้สำหรับคนที่อยากจะสังเกตว่าแฟนของคุณกำลังคบซ้อนอยู่หรือเปล่านะคะกดไลค์กดแชร์ครูเกตด้วยนะคะ